อยากอัดคลิปแต่ไม่รู้จะอัดอะไรอ่ะ อยากพูดบ้าง
ฉันก็ยังเรียบเรียงที่จะพูดไม่ถูก
ก็ไม่ยังไม่ต้องพูดอันนี้พูด พูดอย่างอื่น เดี๋ยวพี่นัน
ชอบตรงเนี้ย
เธอคือแบบดูท่าเราปะ
ไปไหน
อายปะ
อัพแล้วขอโทษจริง
โกรธมากอ่ะ
หน้าแกยาวมากกันดูเลย
โกรธมากจริง
ไม่เห็นคอเลย
ไปนอนก่อนนะ
มานี่
จ้ะ
ไม่ได้ต้องให้ Hongyok เพราะว่าพี่ Hongyok พูดเก่ง
พี่นันไง
พี่นันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
แกเรียบเรียงคำพูดก่อนไหมแล้วแกจดแล้วแกค่อยพูด
ไม่เรียบไม่พูดอะไรพูดเล่นๆอ่ะเล่นๆอัดสามคน
อ่ะเดี๋ยวใครอ่ะคนเดียวให้คนดู มา
ไม่มีอะไรทำ
ถ้าถามว่าเหงื่อแตกไหม ตอบว่า
ปรับเสียงหน่อยไหมอ่ะ
ปรับแล้วเนี่ยเพิ่มเยอะเลยนะ
แกดูทิศดิว่ามันใช่มุมนี้เปล่า อ่ะดูดูเองว่าชอบมุมไหนพี่ว่าตรงนี้มันมืดๆเป็นนึงวะหรือไง
เอาหันไปด้านนี้เหรอ
หรือเปล่า เอออ่ะ
ถามว่าเอาไปวางที่แมวนะคะ เอ้ยไม่รู้จะอัดอะไรอ่ะ ไม่มีประเด็น ไม่ได้ช่วยเลยอ่ะพูดจริง
เธอเราชอบรูปนี้จัง รูปนี้
เราก็ชอบตรงนั้น
ชอบรูปนี้ อ่ะมาเอ้ย
ยังดำ
แกแค่หน้าฉันบ้าง
ดูไม่ได้ฉันก็เหมือนกันอ่ะ
ง่วงนอนจังเลย
เอานอนกันเร็วทุกคน พี่นานเร็วๆอยู่มา
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม แต่ก่อนวันนี้จะพูดเรื่องอะไรคะ พูดเรื่องเล่นเกม
พูดเรื่องเมื่อคืนกับแม่ยังไง
อัดแล้ว
อ้าว
อ้าวเหรอ คิดจะปรึกษาไหม
คิดจะพูดก่อนไหม
ยังไง
ไม่ไม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดเลยว่า
เหนื่อยจัง
เรื่องของเรื่องคือมุกอยากอัดคลิปแต่มุกไม่รู้ว่ามุกจะ
เหนื่อยมาก
จะพูดอะไร
พูดอะไรดีไม่สามารถเรียบเรียงได้ ต้องใช้ตัวช่วยสองคนซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า
จะพูดอะไร
จะมาช่วยหรือเปล่าตอนนี้
มุกจะอัดอะไร
เหงื่อแตกมากจริงๆ พวกเราเหนื่อยกับการซ้อมร้องเพลงมากค่ะนี่
ไม่ แน่ใจเหรอ
อ่ะเอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ที่จริงเล่นเกม
ยอมรับค่ะ โอ้ยหน้าปวกมากเลยให้ตาย
ก็
พูดสิ
เป็นวันอาทิตย์ที่ว่าง
วันนี้
อ่ะให้ให้มุกเปิดให้
ของพวกเรา
ว่างสิวัน
มุกพูด
เออเออหัดพูดซะมั่งพูด
เนี้ย
พูดพูดเร็ว
พูดพูด
สวยปะล่ะ
นั่นมันไม่ใช่ป่ะ
อ้าเขิน
พูดอะพูดอะไรอะประเด็นคือขอบคุณ
โอ้ยไม่ ไม่ขอบคุณยังเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เขินอยู่
ชีวิต
อันนี้อ่านเล่นๆ
เอออ่ะ อย่าลงนะ
ไม่ลงหรอก
ว่ามาสิ
ไม่อ่านอะไรวะไม่รู้
อันนี้คืออ่านเล่นๆคือเราออกไปจะไปนั่งดูกันใช่ไหม
ไม่รู้อ๋อ
อ่ะประเด็นคือเรื่อง
พี่ Hongyok ก็จะไปนอนอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจเลย เดี๋ยววันนี้จะ
สวัสดีชาว TRUEAF10 นะคะ
ทำไมต้องถ่ายสองอันล่ะ
เห็นความยาวของหน้าน้องมุกไหมคะ
บาย
นี่เป็นภาวะปกตินะคะ ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เห็นคอน้องนะคะ
เออ เพราะว่าหน้าเพราะว่าอย่าคังว่ะ
พอพอเป็น ตัวแล้วก็คางเลย